สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นสุดกล้ำกลืนฝืนทนเปิดใจกลางรายการแม่เป็นหนี้ สิบสี่ จังหวัดมากกว่า หนึ่งร้อย รายซึ่งล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ควงน้องสาวลิลลี่เปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์เผยปัญหาหนี้สินของคุณแม่เกดว่ากับป้าแมวเคลียร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วยอมรับว่าการใช้หนี้ของหนูไม่ใช่วิธีที่น่ารักเช่นถ้าแม่เป็นหนี้ สามแสน บาทหนูจะบอกเจ้าหนี้ขอจบที่ สองแสน ได้ไหมจะไม่เคยจ่ายเต็มจำนวนแต่ยอดที่ให้มามากกว่าเงินต้นแน่นอนเพราะส่วนที่ขอลดคือดอกเบี้ยเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่ามันไม่ได้ถูกกฎหมายสักเท่าไหร่ทุกคนก็โอเคในเวลานั้นแต่พอมันเริ่มมีคลิปป้าแมวออกมากลายเป็นว่าเจ้าหนี้เก่าที่เราเคลียร์กันแล้วก็กลับมาทวงหนี้อีกซึ่งหนูก็จ่ายให้เต็มจำนวนทุกคนเพื่อให้ไม่มีปัญหาแม่กับหนูอยู่กันมา สิบสี่ จังหวัดเป็นหนี้กันมาตลอดดังนั้นบางทีอาจจะจำเจ้าหนี้ไม่ได้ครบหมดถามว่ากี่เจ้าเป็นร้อยค่ะที่หนักสุดคือภูเก็ตมีเจ้าหนี้ สามสิบ รายนอกจากนี้เจนนี่ยังบอกว่าสาเหตุที่จำเจ้าหนี้ไม่ได้หมดเพราะจำนวนคนเยอะดังนั้นจึงประกาศลงเพจ เฟซบุ๊ก ให้เจ้าหนี้ติดต่อเข้ามาเองพร้อมใบสัญญาหนี้แต่ถ้าใครไม่มีสัญญาหากเดินทางมาพบหน้ากันย่อมจำหน้ากันได้ก็ยินดีใช้หนี้ให้ทุกคนแต่ขอแจ้งว่ายอดที่จ่ายหนี้ไปมากกว่าเงินต้นที่ยืมมาอย่างแน่นอนที่ขอจ่ายไม่ครบจะเป็นส่วนของดอกเบี้ยที่กินเวลาระยะยาวขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ